เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank ก่อน re-rank นะครับกับ Tel'Annas นะครับผมซึ่ง patch หน้าเนี่ยผมว่า Tel'Annas มันมานะเพราะว่ามันไม่ได้มีการ buff nerf อะไรนะครับแต่มัน มีเซตที่ผมไปลองแล้วแบบยิงแม่งโคตรแรงเลยครับผมแล้วเล่นง่ายจัดๆนะครับก็คือเป็นเซตดาบไฟฟ้าดาบดูดเลือดนะครับผมนี่เซตนี้เลยนะครับดาบแดงมาก่อนเกมนี้ตัวบางเยอะ
Welcome to Arena of Valor.
ถ้าตัวหนาเนี่ยออกเป็น Morning Star แทนดาบแดงนะครับผม ก็ มี rune ห้อยดูดเลือดมา 8% นะครับแล้วก็พลังแฝงมันรวยเร็วนะครับผม ก็คือหลังจากที่Tel'Annas มันโดน ปรับเปลี่ยนให้แบบว่าไม่ได้ตีเป็นเวทเนี่ย มันก็ยิงแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ ดาบไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ให้แบบว่าเรากดท่าหนึ่งแล้วยิงแบบแรงขึ้นนะครับ
The cosmic
เอามายิงโจ๊กเกอร์ด้วยเกมนี้นะครับผมแต่เอาจริงเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ผมรู้สึกว่า เล่นง่ายสุดๆแล้วสำหรับ Tel'Annas นะครับผม รับรองเลยว่ายิงโคตรแรงครับยิงแบบโคตรแรงเลย <laughs> ผมไปลองมาแล้วหลายเกม มันเอาโจ๊กเกอร์มาว่ะเฮ้ย ยิงไม่เข้าครับผม รอไปก่อน ตีดูดเลือดไปก่อนนะครับผม
Our middle lane tower is under attack.
เพื่อเรารอเพื่อเรารอครับ มุลาดมา รอได้ดาบคิ คือเทวนาเนี่ยเป็นตัวละครที่
Our Slayer lane tower is under attack.
ยิงเร็วอยู่ แล้วนะเวลากดท่าหนึ่งนะครับผม
Dragon and Slayer
ไอ้นี่ก็ยิงจรวดจังเลยเฮ้ย
have appeared.
มุลาดมุลาด มันเนียนตีอยู่ซัดมันไปหนึ่งทีลัมเบอร์ ยังไง
Dragon has been defeated.
ตี เรียบร้อยครับผม1คิวมาแบบงงๆ
You have defeated an enemy.
ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมเล่นเทวนาเนี่ยชนะบ่อยมากนะด้วยเซตนี้เลยนะครับผม คือไม่ได้ออกทารอนนะครับเพราะว่าทารอนเนี่ยดาบทารอนมันจะมีดูดเลือด 10% ใช่ไหม เราต้องการดูดเลือดนะครับแต่เกมนี้เอารูนห้อยดูดเลือดมา8เนี่ย มันไม่ต้องออกทารอนก็ได้นะครับผม
I've got all the time in the world.
เพราะว่าเอา จริงทารอนมัน ไม่ค่อยได้แบบช่วยให้ตีแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ
I see radiance.
นี่ยิงสู้ อ้าวแล้วไงแล้วมันฟิก
An ally has been defeated.
ซาตันไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ ผม
You have defeated an enemy.
มา
An enemy has been defeated.
ถอยมาก่อนไหมเพื่อน มันเยอะจัดเลยเพื่อน โอ้โหยิงไม่โดน อ้าวแล้วไงแล้วมันจับอีก
An ally has been defeated.
<laughs> มันจะจับผมแต่มันจับไม่ถึงสินะ มา ซอยสู้ โอ้โหแช่สวยครับผมเอาแล้วไง
The Iron Defense Line has disappeared.
เกม นี้
Send in the ballista.
บอกเลย
An ally has been defeated.
มีเกิดแน่นอน กลับบ้านก่อนครับ ดาบคีมาแล้วต่อไปจะขึ้นเป็นดาบไฟฟ้านะครับผม ดาบไฟฟ้านี่ก็มีอัตราคีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ช่วยให้Tel'Annasคีถี่ขึ้นเหมือนกัน คือเอาจริงเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ย carry มันต้องมี rune ห้อยดูดเลือดมานิดนึงนะไม่งั้นมันจะเล่นยากมากนะครับแล้วนี่มันจับอีกแล้ว
An ally has been defeated.
เอาตายอยู่ครับผม
An enemy has been defeated.
อลัมมัน จับในป้อมอย่างเดียวเลยเฮ้ย นี่ ดึงออกมาก่อนครับ พอมี rune ห้อยดูดเลือดเนี่ย Tel'Annas ก็จะเล่นง่ายนะเพราะว่าท่าหนึ่งมันตีแรงมากๆนะครับ โจ๊กเกอร์เกือบแตกอยู่นะ โจ๊กเกอร์เมื่อกี้กดท่า2ไปแล้วใช่ไหม โดน เรียบร้อยครับผม ดาบไฟฟ้ามาแล้ว6 คิวครับตอนนี้โคตรเร็ว เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่าเวลาผมกดท่าหนึ่งตีอ่ะ มันได้ดูดเลือดมาเลยนะประมาณครั้งละ100 HP นะครับผม แล้วถ้าตีธรรมดาประมาณ85เห็นไหม ซึ่งถือว่ามันช่วยเยอะมากนะรูนดูดเลือดนะครับ มันเอาผมแน่มันเอาผมแน่ <laughs> ต่อไปครับผม มันเอาผมจริงครับผมมันเอาผมจริงเพื่อนมันเอาผมจริง <laughs> นี่ผมบอกเลย ถอยครับผม มันเอาผมจริงสุดๆ
Legendary!
เอาว่ะ
Shut down!
มันชัดดาวผมอลัมสวยอยู่
Your tower has been destroyed.
ดาบดูดเลือดมาแล้วนะครับผม
Has been defeated.
เดี๋ยวผมจะออกเป็นดาบแดงเลยนะครับเพราะว่าเอามายิงแบบจบสกอร์เลยนะครับ มันยอมแพ้ทำไมเนี่ยเพื่อนๆทีมงานเรามันก็ตึงอยู่นะ <laughs> ยังไงดีวะเนี่ย ลัมเบอร์เล่นดีอยู่นะแต่แบบว่าป่าเราจะ ไม่ไหววะจริงๆยิง มันเอาผมจริงว่ะ รอแป๊บรอแป๊บท่าหนึ่งมา เดี๋ยวผมไป อารัมมันเอาไหม อารัมมันเอาแน่ครับ
An enemy has been defeated.
เวเลส ยิงเวเลสไปเดี๋ยวจะตายครับผมยังไง มูลาดอยู่ตรงเกรงกลาง เดี๋ยวเราให้มันจ่าย
An ally has been defeated.
skill ก่อนครับ สวยครับผม ล้ำ ครับล้ำ
You have defeated an enemy.
<laughs> เนี่ยยิงแรงยิงเร็วมากนะผมบอกเลย คือผมไม่ออกเลยนะเล่น Tel'Annas ซาลินสติงแล้วก็แบบทารอนมอร์นิ่งสตาร์เซตเดิมๆนี่ยิงไม่ให้เข้านะครับเกิดช้าด้วย
Holy Dragon has been defeated.
โอเค
Your team has destroyed a tower.
คิทีนึงนี่ประมาณ 1,600 มีคนอยู่ในหญ้าครับผม
Cosmic power!
มา เดี๋ยวผมเก็บตังค์อีกประมาณ900โกดาบแดงมาครับผม ยิงไส้ล่วงครับ <laughs> ฟอเรน โอ้โหมันหนี แตก
You have defeated an enemy.
<laughs> โคตรแรงเอาโจ๊กเกอร์ท่าสองหมดนะ
Enemy ultimate.
แตก
Double kill.
<laughs> ยิงขี้แรงมากครับผม
Your team has destroyed a tower.
โอเค แล้วประเด็นคือกดท่าหนึ่งอ่ะ พอเรามีดาบเดอะบีดดาบดูดเลือดนะครับมันดูดเลือดโคตรแรงเลยนะเพราะว่าท่าหนึ่งมันเพิ่ม damage ใช่ไหม มันก็ทำให้เราดูดเลือดแรงขึ้นด้วยนะครับ มันจะเอา Dark Slayer มิลาด
An enemy has been defeated.
แตก <laughs> ดาบแดงมาโอ้โห
Down.
ได้ไหม Dark อ่ะได้อยู่ครับ ก็สวยอยู่ ใช่ไหม <laughs> ได้อยู่ ผมว่าเกมนี้เดี๋ยวผมออกเป็นก่อเกิดดีกว่านะครับ Morning Star เนี่ย
Got all the
Enemy onslaught.
ไม่น่าจะต้องใช้นะเกมนี้ แต่ถ้าสมมติว่า late จ๋าๆเลย
Your tower has been destroyed.
ก็อาจจะขายรองเท้าจะออกทิ้งนะครับ ออกเป็น Morning โอ้โห เวเลสจะตายอยู่
Enemy bloodbath.
แล้วซีซีอะไรมัน
An ally has been defeated.
จะแน่นขนาดนั้นวะเพื่อน โอ้โห เวเลสกระโดดผมทีเดียว แตก
Your tower has been destroyed.
และนี่คือผมตาย ปุ๊บทีมสู้ไม่ได้แล้วนะ
Your tower has been destroyed.
คีล่า เล่นยากนะครับ แล้วยังไงกันบ้านได้ไหมฟอเรนติตู น่าจะโดนจับนะถ้าเข้าไปลำอะ ลัมเบอร์เคลียร์ให้หน่อยเพื่อนกด ulti ใส่คีไปทีลัมเบอร์ฟอเรนติโน่ลำแล้ว นี่ลำโหดเหมือนโกรธใครมา อ่ะยังไง คีล่า
Enemy has been defeated.
แตก ฟอเรนยืนไปก่อนเพื่อนอีกนิดนึง
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
อาลัมก่อนเลย
Your tower has been destroyed.
เรามีดาบแดง โอ้โหป้อมแตกสองป้อมเลยว่ะ
You have defeated
โจ๊กเกอร์
double kill.
อีกหนึ่งศพ ขอตีคีปดูดเลือดก่อน นี่เลือดเด้งครับ เลือดเด้งแบบว่าเหมือนอยู่ในบ่อน้ำ กลับมาไหม ไม่กลับนะครับผม นี่ยิงโคตรแรงครับ <laughs> ผมบอกเลย นาทีนี้โคตรแรง มา รอเลี้ยวมาไหม
Don't be afraid of the dark.
เปิดยิงโอ้มันเยอะว่ะเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ อารัมโดนแช่อยู่เพื่อนยิงไม่โดนอีก
For the final battle.
มูลาด มูลาดโดนผมยิงไปนิ้ววูบเหมือนกันนะมูลาดนะ เอาลำ
An ally has been defeated.
แตก
Your team has destroyed a tower.
<laughs> อย่าให้เลือดครึ่งหลอดมึงแตกหมด
Ultimate!
มูลาดสไลด์มาไหม เกือบตายนะมูลาดใครกดยอมแพ้วะเนี่ยเฮ้ย ผมแบกอยู่ผมแบกอยู่เพื่อน ผมว่าเงิน 2,000 โกเนี่ยขายทิ้งครับผม Morning Star มาเถอะ โอ้โห Morning Star มันโคตรแพงเลยวะ 2,900 ยังไง ทีมงานเรารอเลี้ยวมันลำรอเลี้ยวนี่ขอยิง2เม็ด เฮ้ย รอเลี้ยวมันยังไงนั่นในย่า สวย มา มันจะตี dark ใช่ไหม Morning Star มาแล้วนะครับ
Might is right.
เราซอยแรงโคตรๆเราซอยเร็วจัดๆครับผมตอนนี้ <laughs> ของโคตรฟู เรียบร้อยผมลัดได้เพื่อน เคียว คือตอนนี้ของฟูมากแล้วนะครับผม ผมจะไม่ออกทารอนนะถ้าแบบว่า ไม่ late แบบนี่ก็ late มากแล้วนะแต่แบบว่าผมว่าออกทารอนมันดูดเลือดน้อยเกินไปนะครับ
I've got all the time in the world.
และเกมนี้มันก็แบบไม่ได้ต้องใช้ทารอนอะไรขนาดนั้นนะครับผม แต่ถ้าเจอแทงสัก3ตัวเนี้ยออกมาได้นะครับ ยังไงเพื่อน ลัมเบอร์สไลด์ไปแล้ว ไม่ได้นะผมต้องอยู่หลังๆเลยนะครับ แต่ผมมีก่อเกิด
Don't be afraid of the dark.
รอ dark ครับผม รอเข้าพร้อม dark เลี้ยงไปเรื่อยๆ มูหลาโดน stun ครับผม อารัมเข้ามาจับแล้ว
Onslaught.
วูบ
An enemy has been defeated.
<laughs> วูบ
Shut down.
<laughs> มูหลาจะมาลงวูบ
Onslaught.
ตีป้อมก่อนครับ carry ที่ดีต้องตี ป้อม
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยังไง โจ๊กเกอร์โอ้โหเม็ดเดียวเกือบลั่น โจ๊กเกอร์ เอามัน วูบครับผมนัดเดียว 3,300
An ally has been defeated.
รอเลี้ยว ตีป้อมก่อนครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับ Tel'Annas เซตดาบบิ๊กเบดกับดาบดูดเลือดครับผม คือผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าเซตที่แบบเราออกกันปกติเยอะมากนะครับ แล้วก็ มันเกิดเร็วกว่าด้วยนะ คือผมไปลองเล่นเซตธรรมดามาแล้วแบบว่ามันยิงใครไม่ค่อยจะตายนะครับ
I will see my
แต่เซตนี้เนี่ยมัน ทำ damage ได้แบบ ถี่มากแล้วก็แบบแรงมากด้วยนะครับผมไปลองดูก็ได้สำหรับ Tel'Annas patch หน้านี่น่าจะเป็นตัวหลักในการไต่ rank ผมนะครับ Tel'Annas <laughs> ยังไงก็ไปลองดูกันได้สำหรับเซตนี้นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ